จ้าพ่อสวัสดีค่ะ เมื่อนี้เขาจังน้อยพ่อเฮา
สามน้อยบนล่างน้อยหนึ่ง
เข้าสามน้อยบนล่างน้อยหนึ่งโอเค ของลุงหมานเขาจังน้อย หนึ่งน้อย สองน้อย สามน้อย สี่น้อย ของอาจารย์สารคามเขาหนึ่งน้อย สองน้อย เขาสามน้อย ของอาจารย์สารคามเขาสามน้อยของ ลุงหมานเขาสี่น้อยของพ่อพ่มเขา สามน้อยบนล่างน้อยหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปต่อทนตัว ไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเขียนหัวกระดาษจังเลยก่อน เขียนหัวกระดาษจักหน่อยก่อน ตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยก็อยู่นี่นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ย นี่มันเงียบคักพ่อ รัฐบาลไทยแม่โบ
ไปอาลานเลย
โอ้ย
ให้จุดเต็มมันเขา52
เออ วายุออมสินมันออกมีศูนย์หลายศูนย์นี่มากคักๆว่ะ มาอีหลี มันไปเอาเลขลาวมาออก
ที่เข้าครับศูนย์ก็เรียกเขาเข้าซะแล้ว
<laughs> เข้ากับศูนย์
ว่า
ว่าแล้ว
ตัวแท้เลยถ้าเข้ากับศูนย์เข้ากับศูนย์เข้าอากลากอยู่ศูนย์ก็อากลากอยู่
เออ
เพราะว่ามันที่ออกตัวมันมักศูนย์เนาะ
โอ้บาดนี้มันต้องคุยกันจบเจือเลย พ่อบ่มักก็สร้างแต่ว่าต้องเอามา บ่เอามาบ่ได้
หาคนเล่นไปลักสิบอลอด
แม่น บอกให้มันอยู่หลักร้อยมันก็บ่อยู่ให้เห็นบ่
เห็นเอามาสามตัวเข้ามาวันนี้แม่ลักลอยก็ได้เนาะ
เออสามตัวเก่าเสย
ย้ายอีกแล้ว
โอ้ย ไทยลาวพัวพันกันขนาดเลย เลขลักตัวใดพ่อจ๋า
4 5 6 7 8
7 8ตัวประกบ 9 0 1 2 3จับคู่บนล่าง 49 40 41 42 43 59 50 51 52 53 69 60 61 62 63 79 70 71 72 73 89 80 81 82 83เลขวิน
9 5 2 3 0
9 5 2 3 0ระว่างเก้ากับหานะคะ เอาท่านผู้ชมคะชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อม เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนา เดี๋ยวเสียวชุดตัดให้มือพร้อมท่านผู้ชมสิได้แคปหน้าจอไปนำ เป็นชุดตัวเลขแนวทาง หุ้นเบิดมือตั้งแต่ตี 5:30จนฮอด 6 ทุ่ม แล้วก็เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อม เราขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ เลขหลัก 4 5 6 7 8 9โอ้ย 4 5 6 7 8ขออภัย 4 5 6 7 8ตัวประกบ 9 0 1 2 3จับคู่บนล่าง 49 40 41 42 43 58 59 50 51 52 53 6 49 40 41 42 43 59 50 51 52 53ขออภัยกับท่านผู้ชมค่ะ69 60 61 62 63 79 70 71 72 73 89 80 81 82 83เลขวิน95230ตัวระว่างเก่ากับหาแต่เก่ามือวันจันทร์นี่ตัวระว่างมาดีเด้ แต่ว่ามื้ออื่นสิเป็นจังไดท่อนล่ะ ครั้งนี้สิเป็นชุดตัดของลาวพัฒนา ครั้งนี้คือชุดเต็มเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปไว้ แคปหน้าจอไปไว้ถ้ามึงถ้าเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะ แคปหน้าจอไปไว้ ตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของพ่อพรม มีเทิงชุด เน้น แล้วก็สายด่วนให้พร้อม มื้ออื่นลาวพัฒนาสิได้ เฮบ่ อยู่ในนี่ล่ะท่านผู้ชมตัดสินใจเอา สำหรับ คลิปลาวพัฒนาของ สำนักต่างๆเดี๋ยวหลังจากนี้แอดจะลงให้ท่านผู้ชมเดี๋ยวรู้จักนำกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง เอาพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC บ่
ครับ วันนี้ก็น้อยว่าเขาหลายดอกมีคนลางก็ว่า
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ